ลงมาแล้ว ลงมาจากรถแล้ว เย้ นี่คือที่ไหนกัน เมืองมา นี่คือมาริโอเหรอ ว้าว มาริโอ แต่ทำไมไม่มีมาริโอล่ะ บนนู้นมีอะไรอ่ะ เดี๋ยววาร์ปขึ้นไปดีกว่า ชึบ มาแล้ว เฮ้ย นี่มัน quest นี่นะ รับ เจ้าต้องไปหา เจ้าต้องกระโดดไปหาเจ้าหญิงให้ได้ โอเค ไป เฮ้ย นี่มันเส้นชัย โดด เฮ้ย กลับมาแล้วเมื่อกี้ กลับมาจากความเดสมอลเลย มารับ quest โอเค เราต้องกระโดด ไม่ เราต้องผ่านไปตรงนี้ ตรงนี้สิ ไม่ใช่ตรง โดดไป อึ๊บ ผ่านแล้ว โอ้ ชึบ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  อันนี้คืออะไร ชึบ นี่น่ากลัว มาดูกันมีอะไรหรือไม่ เตรียมปืนไว้ เอ้ย เตรียมปืนไว้เลย ปืนอะไร ปืน เอา ปืนหน้ามาแล้วกัน เผื่อบางทีมีเอเลี่ยน เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องเจอเอเลี่ยน แล้วมันคือเอเลี่ยน ตรงนี้ผ่านไปไม่ได้มันก็ วัด เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินไป ชึบ โอเคไม่มีอะไร วาร์ปขึ้นไปบนนั้น เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ตาคนล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นมา เฮ้ย นั่นมันป้าสมหมายนี่นะ ป้าสมหมายไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย เราต้องไปช่วยป้าสมหมายในการเดินผ่านทางนี้ ชึบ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  ฟึบฟึบ ฟึบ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  เดินไปหา เฮ้ย นี่มันทางขึ้นนี่นะ หรือว่าเราต้องไปช่วยป้า จากทางนี้ อะไรอะ ปุ๊บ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 ชึบ ลอยซะสูงเลย อ่ะ ช่วยด้วย ลงมาได้อะ เอ๊ะ ทางนี้คืออะไร เข้าไปดูดีกว่า เฮ้ย ลองเข้าไปดีกว่า โดด เฮ้ย ใครอ่ะ อีใครน่ะ หน้าตาเหมือนป้าเลย ชึบ ถ้าตกลงไปมีตายแน่ๆ ว้า ตก ไม่นะ <laughs> กลับมาอีกแล้ว คุณเหลือหนึ่งชีวิต คุณเหลือหนึ่งชีวิต นั่นไง นั่นไง เราต้องไปหาป้า ชึบ ชึบ ป้า ผมมาช่วยแล้ว มาเร็ว เราไปหาอีกคนนึงสินะ ภารกิจเสร็จสิ้น เย้ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคน บ๊ายบาย